สวัสดีครับอยู่ในเกม Minecraft อีกครั้งหนึ่งนะครับ เย่ สำหรับวันนี้ครับก็มาสร้างบ้านต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ และวันนี้ก็ สร้างบ้านก็คือ สร้างบ้านด้วย หิมะกันนะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์มาเยอะๆเลยนะครับถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มกันเลย และ ดูแล สุขภาพของทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณครับแล้วก็เริ่มเลย จะให้มีกำลังใจทำคลิปก่อนเลยนะครับขอบคุณครับ แล้วก็เริ่มไปเลย สร้างบ้านด้วยสโนว์ มันจะเอาเท่าไหร่ดีหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ด 7 คูณ 6หรือเปล่า หนึ่งสองสามสี่ห้า หก ก็วาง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  ตรงนี้ก็ วางวางวางไปวางไปสโนว์ แล้วก็ ทำก่อนเรื่อยๆครับผม มีซ้ายสามนะ เรื่อยๆซ้ายสอง ก็เรื่อยครับผม ก็เรื่อยๆครับผม บ้านคลาสสิกบ้านเหลี่ยม <laughs> กินครับ วางเพิ่มอีกหน่อยวาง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  เฮ้ย วางเพิ่มวาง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 ไปวางไป หลังคากระจกมีสองชั้นนะครับ ลืมบอก เอ้ยพูดทำไมอ่ะ วางอีกหน่อย ขุดดินต่อเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆวางไม้ไปเลยครับผม ไม่นาน เออ ขุดทีเดียวเลยดีกว่า เสียเวลา ขุดวางขุดวาง ขุดดินไปเลยนะครับ ขุดดินไปเลยนะครับผม เออ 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 จึ๊บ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  วางของ วางตรงนี้ไปเลยนะครับเดี๋ยวกัดคำตั้งสอง นะครับผม วางไม้ไปเลย จึ๊บ จึ๊บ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  จึ๊บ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  เดี๋ยวคำตรงนี้คำบันไดดินนะครับ วางไปเลยวางไปเลยวางวางวาง วางกระจกด้วยครับผม เอาวาง วางไป จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บว้า วาง จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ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  จึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บ วางกระโต ยังไม่เสร็จนะครับ ตามอีกตามนี้ตามแรกแล้วคือครั้งสองครั้งสุดท้ายครับผม วางวางวาง ใครดู พี่เอดีแล้วก็ ดูเขาได้นะครับ เขาได้สดแค่ พูดถึง อะไรไม่ได้ อาคารพระหัสและศุกร์นะ และเสาร์นะครับ ดูได้นะครับ กดปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ก็ราคา วางไปเลยนะครับเรียบร้อยก็ทำหลังคาก่อน ซ้ายด้วยสแลบของ พอสดีกว่านะครับผม พอสแลบ ท่านให้สวยขึ้นมากครับผม วางได้เรื่อยๆวางเรื่อยๆครับผม วาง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  และวางต่อเรื่อยๆครับผม วางที่ครับผม จะดูหมดเลยครับตอนนี้ไม่พูดคำหยาบนะครับผม ตอนนี้สุภาพมากครับ ก็วางวางวาง วางวาง วางเลยครับผม แล้ว นี่เลยครับผม ใช้ได้แค่ 30 วิ ก็ไปแล้วก็เสร็จแล้วครับ เอาลืมเอาบันไดมาบันไดดิน ได้นี่ด้วย วางวางวาง วาง วางวาง ถ้าบ้านเก่งก็ เก่งมากเลยครับ ถ้าเป็นนักสร้าง ก็ขอรับชมมากเลยครับผม วาง บล็อกนี้ไปเลยครับผม วางวางเงิน ก็มาจบเลยนะครับ วาง วาง จุ๊บจุ๊บ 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 จุ๊บ เออเออ เออเออ เออ เออเออ เออ จุ๊บจุ๊บ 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 จุ๊บ เป็นไงครับ สุดยอดไหม ก็สุดยอดก็ขอบคุณครับ ก็วางรั้วไปเลยนะครับ วางไฟ ตรงนี้ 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 และตรงนี้ แปะ แปะ และตรงนี้ แปะไฟตรงนี้ และตรงนี้ด้วย แล้วก็ตกแต่งเพิ่มเลยนะครับผม วาง หาไปเลยครับ จะนอนทีนี้ และอาหารกระเป๋าอุปกรณ์นานา ตรงนี้คือห้องทำงานนะครับผม วางไว้ใน รูป เอานี้ไป และข้างล่างก็เป็นห้องเก็บของเหมือนกันครับผม เอ้ยกดผิด ว่างกองครับ เริ่มดีขึ้นหน่อยนะครับผม จึ๊บ จึ๊บ ดีขึ้น ก็คือชั้นสองห้องสองเป็นห้องนอน วางวางวาง จึ๊บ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  จึ๊บจึ๊บ และว่าเอาสลับมาขึ้นเลยนะครับ สลับ และเอาไม่แกง เสื้อเกราะหนังเอามา เสื้อผ้า จิบ จิบ เออ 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 จิบ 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 เออ จิบ จิบ โอ้ย ใหญ่เกิน ไป เอ้ย ใหญ่มาก ใหญ่เกินไปไหม เดี๋ยวไปนึง ไปนึง ไปนึง จะจบคลิปแล้วครับ เป็นไงครับผม จึ๊บ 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 ไม่ได้ เอาเนี่ย จึ๊บ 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 แล้วก็ เอาไปดูข้างนอกไปเลย โอเค ก็ แล้วก็จบไปแล้วครับ คลิปวิดีโอสร้างบ้านด้วยสโนว์นะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง และคอมเมนต์มาเยอะๆด้วยครับ สวัสดี สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า จะให้ผมสร้างบ้านอะไรก็ได้นะครับ คลิปหน้าอยากสร้างบ้านด้วยไม้ไผ่ก้าน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดี